สวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Stone Age Begins ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอีเวนต์ประจำวันที่ 19 ตุลานะครับ เป็นอีเวนต์วันฮาโลวีนนะ ก็ทางทีมงานเพิ่งได้อัปเดตมาเมื่อตอนตี 4นะครับ ที่ทางเพจเกมได้ประกาศไว้นะตอนนี้ก็ เปิดเซิร์ฟให้เล่นแล้ว เรามาดูกันเลยดีกว่า อีเวนต์วันฮาโลวีนนะครับ ครับอีเวนต์วันฮาโลวีนเป็น ให้เรากวาดล้างนะครับ กวาดล้างแล้วจะได้เนี่ย ฟักทอง ฟักทองก็จะมีด้วยกันอยู่ 3 แบบนะครับ เป็นฟักทองสีแดง ฟักทองสีเงิน ฟักทองสีทองนะครับ <coughs> แล้วเราจะได้มาไงก็คือ เราต้องไป กวาดล้างครับเนี่ย เราต้องไปกวาดล้าง กวาดล้าง กี่ครั้งก็ได้แล้วแต่เรา มันก็จะนับเป็นจำนวนตั๋วที่ใช้ มันก็คือมันจะนับจำนวนตั๋ว ที่เราใช้ เนี่ยผมใช้ไป 50 ตั๋วแล้วนะ แล้วผมก็ลองแลกดู เนี่ย แลกได้สูงสุด เนี่ย ฟักทองสีทองแดงก็แลกได้สูงสุด 20 ครั้งนะ ฟักทองสีเงินก็สูงสุด 10 ครั้ง แล้วก็ฟักทองสีทอง 5 ครั้งนะ ส่วนไอ้ที่มันคูณเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยคูณ 25 ก็คือ เรากวาดล้าง 25 ครั้งปุ๊บมันก็ จะขึ้นมาให้เราแลกฟักทอง อย่างเงี้ย ส่วน ไอ้ใบกวาดล้างเนี่ยถ้าใครไม่มีก็เนี่ยสามารถเก็บเอาได้นะเข้าเล่นผจญภัย 1 ครั้ง เข้าเล่นกองกำลัง 1 ครั้ง เข้าเล่นสังเวียน 1 ครั้ง หรือว่าเข้าเล่นแท่นบูชา7 พูนอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ 2 อัน ก็ เล่นเอาได้ เมื่อทุกคน เก็บหมดแล้ว ก็จะได้ ถ้าเกิด ใช้เนี่ยใช้ตั๋วครบ 500 ชิ้นเนี่ยก็จะได้ไอ้ ไข่ เลือก ไดโนเสาร์นะระดับเรื่องลือ 1 ชิ้น ก็ ปั่นเอาครับส่วนใครที่ขยันหน่อยก็ ใช้ 1,200 ครั้งก็ได้ไข่สุ่มไดโนเสาร์ตำนาน ใครที่เนื้อเยอะหน่อยหรือใบกวาดล้างเยอะหน่อยก็ จัดเลยครับ <coughs> อีเวนต์นี้ก็ แดกนี่เยอะเลยแดกเนื้อกับใบกวาดล้างนี่เยอะเลยผมว่า แลกได้จนถึงวันที่2นะครับ2พฤศจิกายนนะครับแลกได้ถึงวันที่2ก็มีเวลาเยอะก็ น่าจะได้กันทุกคนนะครับ เดี๋ยว ส่วนไอ้ไข่ฟักทองสีแดงเนี่ย เราต้องไปดูรางวัลก่อนว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยไข่ฟักทองสีแดงเนี่ยมันก็จะมี รางวัล ตามนี้เลย ดูนะ ก็ มันจะไม่ได้ ทุกอย่างนะมันจะสุ่มเอานะครับมันจะสุ่มเอา เนี่ยเป็นระดับไป ก็ผมว่าจะเก็บเนี่ยฟักทองถึงฟักทองสีทองเนี่ย เก็บ เผื่อโชคดีอาจจะได้ 1,000 คิตตันนะผมสนใจ 1,000 คิตตันมากกว่านะ ไม่สนใจอะไรเลยแล้วก็ ไข่ผมยังไม่ค่อยสนใจนะ ผมว่า มันสุ่มอะถ้าเลือกก็น่าสนใจอยู่ นะ ตามนี้นะ เดี๋ยวผมไปกดกวาดล้างให้ดูว่า มันจะขึ้นมาไง ตอนนี้ผมก็กดไปแล้วก็เนื้อหายหมดเลย ผมกดซื้อเนื้อ โอเค ผมแนะนำถ้าจะกวาดล้างเนี่ยกวาดล้าง แบบง่ายๆดีกว่าถ้าทำอีเวนต์ แบบกวาดล้างที่แบบแผนที่ที่ใช้แค่เนื้อ7ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะประหยัดงบมากกว่านะผมว่า เนี่ย เช่นบทผจญภัยอันนี้คือถูกสุดแล้วเนื้อเนี่ยก็ จะคุ้มกว่านะ แล้วแต่นะถ้าบางคนอยากได้ตังค์เยอะก็กวาดล้างที่มัน โหดโหดก็จะได้สโตนเยอะ อันนี้ผมเน้นทำ quest ครับทำอีเวนต์ก็กดนี้ไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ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  เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็ไปดู ว่ามันจะขึ้นให้ไหม เนี่ยมันก็จะขึ้นให้ ตอนแรกผมมี 25 นะกดไป10ครั้งก็เป็น35แล้วผมก็ใช้ไปแล้ว25 ครั้งก็คืออันนี้ฟักทองสีทองแดง ถ้าใช้ครบ500ก็ เนี่ยได้ไข่สุ่มได้ไข่สุ่มแล้วก็ได้ไข่เลือกนะ แค่นี้ครับอีเวนต์วันที่19 ตุลาคมนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับส่วนใครที่ สงสัยเกี่ยวกับเกมหรือไม่เข้าใจอะไรตรงไหนสามารถเม้นบอกใต้คลิปด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ